หวัดดีจ้าหวัดดีจ้ายายแคทมาอีกแล้วจ้า ไหนเมื่อแคทเมื่อไหนเมื่อแคทวะไหนเมื่อยายแคทอยากกินคั่วกลิ้ง ยายแคทก็ต้องจัดสิคะ อยู่เมืองนอกจะไปหากินที่ไหนอะ ยายแคทชอบกินคั่วกลิ้งชอบกินอาหารใต้ ยายแคทเป็นคนภาคกลางแต่ทำอาหารใต้ไม่ค่อยเก่ง แต่ยายอยากกิน ยายก็ต้องลงมือทำจ้า ยายอยู่เมืองนอกมันหากินยาก นี่จ้ายายอ่ะสับไปแล้วเนื้อแล้วก็พริกแกงยายก็ปั่นเองเลยไม่ตำครกสากหัก แต่ยายจะไม่ทำเผ็ดเยอะเพราะว่า เดี๋ยวลูกสาวยายกินไม่ได้ โอเคเดี๋ยวยายเร่งไฟก่อน ยายตำเครื่องแกงเองมันก็ ตำเองอีกแล้วปั่นเอง เดี๋ยวมาดูฝีมือยายแคททำคั่วกลิ้งค่ะ เดี๋ยวเรามากินตรงนี้เลยถ้ามันสุก โอเคเดี๋ยวยายจะผัดให้มันสุกก่อนแต่พริกแกงเมื่อกี้ยายผัดไว้แล้วแหละแป๊บหนึ่งเดี๋ยวยายถึงจะได้เปิดวิดีโอจ้ะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงจ้ะ ยายขออนุญาตทำแบบน้ำขลุกขลิกนะจ๊ะ เพราะว่าแห้งๆยายจะกินข้าวไม่ค่อยแซ่บเท่าไหร่ ยายชอบกินอะไรที่มันแฉะๆกินพวกต้มพวกน้ำพวกแกงอะไรพวกนี้จ้ะ ยายว่ามันฝืดคอนะเวลาเราจะกลืนอะไรลงคอที่ว่ามันเป็นแห้งๆอ่ะจ้ะ ยายปรุงเรียบร้อยแล้วยายปรุงน้ำปลาปรุงน้ำมันหอยน้ำตาลผงไก่ยายไม่มีชูรส แล้วยายก็ไม่ค่อยได้ใช้ชูรสด้วยยายจะใส่ใบมะกรูดลงไปจ้าใบมะกรูดซอย พริกขี้หนูหั่นซอยกับตะไคร้ค่ะนิดหน่อย โอ้ยยายฉุน เดี๋ยวยายมีแอบทอดไข่เจียวข้างๆเดี๋ยวเรามากินกันตรงนี้เลย นี่เลยค่ะ บอกจะแฉะจะแฉะมันก็แห้งแล้ว มาจ้าทุกคนมากินกันค่ะมาลองกินคั่วกลิ้งยายแคทกันจ้า ยายหุงข้าวไว้เรียบร้อยแล้ว ตัวเล็ก โอ้ยยายฉุน ยายขอโทษที่ยายซีดซาซีดซาเพราะยายฉุนพริกจ้ะ มาชิมกันจ้ะ อืม อร่อยอ่ะ อืม มายายจะใส่ไข่เจียว ยายมีไข่เจียวแก้ม ยายฉุนพริกมากเลยจ้ะ โอ้ยโอ้ยอะไรหก มันขโมยนี่จ้ะ หน้าตาคั่วกลิ้งยายแคท ความอยากกิน ยายก็ปั่นพริกแกงเอง แต่ยายไม่ใส่พริกไทยดำนะเพราะว่า ยายกลัวมันจะเผ็ดเกิน ลูกสาวจะกินไม่ได้จ้ะ สุกแล้วจ้ายายจะปิดไฟแล้วจ้า ยายกลับไข่ก่อน ไข่ยายไหม ไข่ยายมันจะไหม้ไหมเนาะ เบาไฟไข่ สุกแล้วสุกแล้ว ปิดไฟเรียบร้อย ยายจะตักข้าวแล้วจ้าโอ้ยายฉุนมาก มาจ้ามาลองกินกันจ้ะ โอ้ยสุดสาดสุดสาด โอ้ยฉุน ตักใส่ราดข้าว ฉุนมากเลยยายฉุนมากเลย โอ เค กินกันจ้ะ ไข่เจียวยาย โอเคปิดไฟจ้าแป๊บหนึ่งจ้าเดี๋ยวยายกลับมาจ้า ยายฉุน ยายแอบไปเช็ดน้ำหูน้ำตามา กลับมาแล้วยายกลับมากินแล้วโอ้ยหน่อไม้ฝรั่งยาย ยายได้ซื้อหน่อไม้ฝรั่งมาแก้มด้วยจ้ะ โอ้ยฉุนมาก พริกแกงยายนี่ได้เรื่องเหมือนกันนะเนี่ย ดูตอนกิน อืม อร่อย อืม ยายแอบทอดไข่เจียว ใส่มะเขือเทศนิดๆ มาลองดู ถ้ามีพริกไทยนะยายก็จะใส่พริกไทยพริกไทยเม็ดอะพริกไทยสดอะ อร่อยมากเลย ก็ไข่เจียวแก้มนะ อือหือ นี่จ้ะ อืม อร่อยมาก วันนี้หยุด ยายหยุด ยายไม่ได้ทำงาน เมื่อวานยายทำงาน วันซืนยายก็ทำงาน อาทิตย์นึงยายทำงาน ปีใหม่แล้วยายทำงานน้อยกว่า เมื่อเดือนที่แล้วยายทำงานเยอะมาก โอเค กดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ ยายมีหน่อไม้ฝรั่ง ใช่ อืม อร่อย ข้าวเช้ายาย แต่ล่อไปเกือบบ่ายโมง บ่ายโมงครึ่งซะละ ยายตื่นสาย ยายไม่ได้ไปทำงาน ยายก็เลยตื่นสาย พักร่างกาย คั่วกลิ้งเนื้อค่ะ อืม ให้รางวัลกับตัวเอง ทำงานมาเหนื่อย อยากกินอะไรก็กินเนาะ อืม กินจนยายจะตัวกลมหมดแล้วจ้า แต่ยายไม่สนใจจ้า อร่อยมากเลย อืม อืม ตุนพริกแกงยายสุดๆ ก็ใส่พริกไทยแล้วก็ อื้อหือ จะพริกไทยดำจะแค่ไหน ใช่ไหม อร่อย ยายพอใจ ถึงยายไม่ใช่คนใต้อะ ยายก็ทำได้ อยากกินเมื่อไหร่อ่ะ อืม อืม แต่คนใต้เขาจะทำแบบแห้งมากเลย แต่ยายเอาแบบน้ำนิดๆ เวลายายทอดไข่เจียวยายจะแอบใส่มะเขือเทศไป เป็นไงไม่รู้ ยายชอบมากเลย ไข่เจียวใส่มะเขือเทศ อือ อร่อย แล้วคั่วกลิ้งเนี่ยถ้าเราทำเสร็จเราตักใส่ตู้เย็นไว้กินได้นานนะ เป็นอาทิตย์ ยายทำกินบ่อยอยู่แล้ว อร่อยมากเลย ชิมดู คำนี้ใหญ่เนาะ อืม อร่อยจนไม่ไม่อยากพูดอะไรแล้ว อยากจะกินอยากจะกลืน อืม อืมยายลืมปิดไอ้นี่ ยายก็บ้าไปแล้ว ความเคยชินไง ดีนะว่ายายพูดดัง โอ้ยายเสียใจมากเลยยายลืมปิดไอ้นี่ ความหิว ไม่เข้าใครออกใคร ยายเติมอีกนิดนึง ยายก็อิ่มแล้วล่ะ ไข่เจียวยาย นี่เลย เห็นไหมยายแอบใส่มะเขือเทศ แซ่บ โอ้เขายังชั่ว ยายว่าแล้วว่าเสียงอะไร อู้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 โอ้ยายนี่ บ้าไปแล้ว อืม เปิดซะเบอร์ยาวใช่นะ อร่อยมากเลย อืม ขนาดปั่นพริกแกงไป แบบเร็วๆ รีบๆ หิว อืม ยายจะไปแล้วนะ ยายไปทำงานบ้านแล้ว วันนี้วันหยุดยาย ยายต้องทำงานบ้านให้สะอาด อืม ความสุขมาก กับการกิน อืม อืม อิ่ม ได้อิ่มแล้ว อร่อยมากเลย อืม หืม ได้แคทตัวกลมไหมเนี่ย ตัวกลมแล้ว อืม อิ่มแล้ว ยายแคทอิ่มแล้ว เดี๋ยวยายแคทตักใส่ตู้เย็น แล้วตักไปให้ลูกสาว อิ่ม โอเคยายแคทไปแล้วจ้า อร่อยอร่อยมากๆเลย นี่ค่ะ ตักใส่ตู้เย็นได้ตั้งสองถ้วย ได้อีกตั้งหลายมื้อ ไปจ้า ไปจ้า สวัสดีจ้า